สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการคูณจำนวนนับกับพหุคูณของ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน และ หนึ่งหมื่น ค่ะ ซึ่งอยู่ในบทที่ สาม การคูณ การหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะต้องรู้เลยก็คือจำนวนนับใดๆคูณกับ สิบ หาผลคูณได้โดยจำนวนนับนั้นกับ หนึ่ง แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย หนึ่ง ตัว พิจารณาการหาผลคูณของ สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกกันไปเรื่อยๆ จนครบ สิบ ตัว จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดังนั้น สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ พิจารณาการหาผลคูณของ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คูณกับ สิบ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คูณกับ สิบ จะได้เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บวกกันไปเรื่อยๆ จนครบ สิบ ตัว จะได้เท่ากับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะ ดังนั้น ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คูณ สิบ เท่ากับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ สังเกตเลขศูนย์สีแดงที่ครูทำไว้นะคะ เรามาดูกันว่ามันจะมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ แบบฝึกหัดกันนะคะ ลองคิดลองทำ โจทย์มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง สิบ คูณกับ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ครูก็นำ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ไปคูณหนึ่งตามหลักการที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบสอง คูณหนึ่ง ก็จะได้ ห้าร้อยเก้าสิบสอง เติมศูนย์ต่อท้ายไปหนึ่งตัวก็จะเป็น ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ข้อสอง เก้าร้อยเอ็ด ครูก็นำ เก้าร้อยเอ็ด แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวก็จะเป็น เก้าพันสิบ ค่ะ ข้อสาม สามร้อยสอง คูณสิบ ครูก็นำ สามร้อยสอง คูณหนึ่ง จะได้ สามร้อยสอง แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไปหนึ่งตัวก็จะเป็น สามพันยี่สิบ ค่ะ ข้อสี่ สิบ คูณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วเติมศูนย์เพิ่มไปอีกหนึ่งตัว ก็จะได้ เจ็ดพันแปด ร้อย สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณ สิบ ก็จะเป็น สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวก็จะเป็น สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ ค่ะ ข้อที่หก แปดร้อยสิบเจ็ด คูณ สิบ ก็จะเป็น แปดร้อยสิบเจ็ด แล้วเขียนศูนย์ต่อท้าย จะได้เท่ากับ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ข้อเจ็ด ห้าร้อยห้าสิบหก คูณ สิบ ก็จะได้ ห้าร้อยห้าสิบหก แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไปหนึ่งตัว ก็จะเป็น ห้าพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ข้อแปด สิบ คูณกับ สี่ร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็น สี่ร้อยหกสิบแปด แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว ก็จะเท่ากับ สี่พันหกร้อยแปดสิบ ค่ะ ข้อเก้า หกร้อยสามสิบ คูณ สิบ จะได้เท่ากับ หกร้อยสามสิบ แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว ก็จะได้เท่ากับ หกพันสามร้อย ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ สี่แสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คูณ สิบ ก็จะได้ สี่แสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายเพิ่มหนึ่งตัว จะได้เท่ากับ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ ง่ายไหมคะ จำนวนนับใดๆ คูณกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ต่อไปเรื่อยๆ จนถึง เก้าสิบ หาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นกับ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปเรื่อยๆ จนถึง เก้า ตามลำดับแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว พิจารณาการหาผลคูณของ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณ สี่สิบ เนื่องจาก สี่สิบ เท่ากับ สี่ คูณด้วย สิบ จะได้ว่า สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณ สี่สิบ เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณ สี่ คูณ สิบ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณ สี่ จะได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก คูณด้วย สิบ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดังนั้น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณ สี่สิบ จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ การหาผลคูณของ หกสิบ คูณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ วิธีทำ หกสิบ คูณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ เท่ากับ สิบ คูณ หก คูณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ เท่ากับ สิบ คูณกับ หก คูณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ จะได้เท่ากับ สี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งนำมาคูณกับ สิบ ก็คือ เอาเลขศูนย์มาต่อท้ายเหมือนที่ครูสอนไปเมื่อสไลด์ที่แล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่แสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ ค่ะ การหาผลคูณของ สี่ร้อยหกสิบห้า คูณกับ ยี่สิบ วิธีทำ สี่ร้อยหกสิบห้า คูณ ยี่สิบ จะได้เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบห้า คูณ สอง คูณ สิบ ซึ่ง สี่ร้อยหกสิบห้า คูณ สอง จะได้เท่ากับ เก้าร้อยสามสิบ เมื่อคูณกับ สิบ ก็คือเติมเลขศูนย์เพิ่มไปอีกหนึ่งตัว ก็จะได้ เก้าพันสามร้อย ค่ะ จำนวนนับใดๆ คูณกับ หนึ่งร้อย หาผลคูณได้โดยจำนวนนับนั้น คูณกับ หนึ่ง แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย สอง ตัว จำนวนนับใดๆ คูณกับ หนึ่งพัน หาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นกับ หนึ่ง แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย สาม ตัว จำนวนนับใดๆ คูณกับ หนึ่งหมื่น หาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นกับ หนึ่ง แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย สี่ ตัว และสามารถทำเช่นนี้ได้กับการคูณจำนวนนับใดๆ กับ หนึ่งแสน หนึ่งล้าน ค่ะ เรามาลองหาผลคูณตามหลักการที่ครูให้ไปนะคะ โจทย์มีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อย ตามหลักการครูก็นำ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไป สอง ตัวจะได้เท่ากับ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ค่ะ ข้อ สอง หนึ่งร้อย คูณกับ หกร้อยห้าสิบสาม ก็นำ หกร้อยห้าสิบสาม คูณ หนึ่ง จะได้เท่ากับสีน้ำเงินนะคะ ก็คือ หกร้อยห้าสิบสาม แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไป สอง ตัวจะได้เท่ากับ หกหมื่นห้าพันสามร้อย ค่ะ ข้อที่ สาม หนึ่งร้อย คูณ เก้าร้อยหกสิบสอง ก็นำ เก้าร้อยหกสิบสอง คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบสอง แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไป สอง ตัวจะได้เท่ากับ เก้าหมื่นหกพันสองร้อย ค่ะ ข้อ สี่ หนึ่งพัน คูณกับ สองพันสามร้อยแปดสิบหก ก็นำ สองพันสามร้อยแปดสิบหก คูณ หนึ่ง จะได้เท่ากับ สองพันสามร้อยแปดสิบหก แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไป สาม ตัวจะได้เท่ากับ สองล้านสามแสนแปดหมื่นหกพัน ค่ะ ข้อ ห้า สี่พันแปดร้อยเอ็ด คูณกับ หนึ่งพัน ก็นำ สี่พันแปดร้อยเอ็ด คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ สี่พันแปดร้อยเอ็ด แล้วเติมศูนย์เพิ่มไป สาม ตัว จะได้เท่ากับ สี่ล้านแปดแสนหนึ่งพัน ค่ะ ข้อที่หก เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ด คูณกับ หนึ่งหมื่น ก็นำ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ด คูณกับ หนึ่ง จะได้เท่ากับ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ด แล้วเติมศูนย์เพิ่มไป สี่ ตัว จะได้เท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบสามล้านเจ็ดหมื่นค่ะ ข้อที่เจ็ด หนึ่งหมื่น คูณกับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง ก็นำ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง คูณกับ หนึ่ง จะได้เท่ากับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง แล้วเติมศูนย์เพิ่มไป สี่ ตัว จะได้ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหกแสนสองหมื่นค่ะ ข้อที่แปด หนึ่งหมื่น คูณ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสอง ก็นำ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสอง คูณกับ หนึ่ง จะได้เท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสอง แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไป สี่ ตัว จะได้เท่ากับ ห้าร้อยสิบเก้าล้านสองหมื่นค่ะ ข้อที่เก้า สองร้อยห้าสิบเจ็ด คูณกับ หนึ่งแสน ก็นำ สองร้อยห้าสิบเจ็ด คูณกับ หนึ่ง ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเติมศูนย์เพิ่มไป ห้า ตัว จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนค่ะ ข้อที่สิบ หนึ่งพันสามสิบ คูณกับ หนึ่งล้าน เราก็นำ หนึ่งพันสามสิบ คูณกับ หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันสามสิบ แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไป หก ตัว จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสามสิบ ล้านค่ะ จำนวนนับใดๆ คูณกับ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ไปเรื่อยๆ จนถึง เก้าร้อย หาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นกับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง เก้า ตามลำดับ แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย สอง ตัว จำนวนนับใดๆ คูณกับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ไปเรื่อยๆ จนถึง เก้าพัน หาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นกับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง เก้า ตามลำดับ แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย สาม ตัว จำนวนนับใดๆ คูณกับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ไปเรื่อยๆ จนถึง เก้าหมื่น หาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นๆ กับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง เก้า ตามลำดับ แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย สี่ ตัว สามารถทำเช่นนี้ได้กับการคูณจำนวนนับใดๆ กับ หนึ่งแสน สองแสน สามแสน ไปเรื่อยๆ ค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ การหาผลคูณของ เจ็ดพัน คูณ เจ็ดร้อยแปดสิบหก วิธีทำก็คือ เจ็ดพัน คูณ เจ็ดร้อยแปดสิบหก เท่ากับ หนึ่งพัน คูณ เจ็ด ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดพัน ค่ะ คูณกับ เจ็ดร้อยแปดสิบหก จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน คูณกับ เจ็ด คูณกับ เจ็ดร้อยแปดสิบหก จะได้เท่ากับ ห้าพันห้าร้อยสอง นะคะ เรานำมาคูณกับ หนึ่งพัน ก็คือนำ ห้าพันห้าร้อยสอง คูณกับ หนึ่ง แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไป สาม ตัว จะได้เท่ากับ ห้าล้านห้าแสนสองพัน ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อต่อมาค่ะ การหาผลคูณของ ห้าหมื่น คูณกับ หกร้อยสิบสี่ วิธีทำก็คือ ห้าหมื่น คูณกับ หกร้อยสิบสี่ จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น คูณ ห้า ซึ่งก็เท่ากับ ห้าหมื่น ค่ะ คูณกับ หกร้อยสิบสี่ จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น คูณกับ ห้า คูณ หกร้อยสิบสี่ จะได้เท่ากับ สามพันเจ็ดสิบ เราก็นำ สามพันเจ็ดสิบ ไปคูณกับ หนึ่ง แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไป สี่ ตัว จะได้เท่ากับ สามสิบล้านเจ็ดแสน ค่ะ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สามจุดสาม ถึง สามจุดสี่ หน้า สี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบแปด ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ